มากินเขาน้ำกันเด้ออาย ขอแล้วคนในทั่วแแกงจะกลัวเพียงหน้าโคกปากุ้งตำบักกุ้งใส่ผู้ดองและปลาแดกตวงเมื่อนี้เพิ่นพวงติ้งปลาดุกกบลงกบลง